มาทำอาหารน้องหมากันครับ สูตรนี้ทำง่ายมาก เราใช้ของแค่สี่อย่าง เริ่มจากใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่เนื้อหมูบด หกร้อย กรัม รวนบนกระทะสัก สามถึงสี่ นาที ให้เนื้อสุกทั่วถึงกัน ใส่ข้าวกล้อง หนึ่งร้อย กรัม ใส่ถั่วลันเตา แปดสิบ กรัม คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็รอจนหายร้อนสักพัก ใส่คอทเทจชีสลงไปอีก หกสิบ กรัม เราก็คลุกผสมให้อาหารเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน สูตรนี้ไม่จำเป็นต้องใส่แคลเซียมเสริมนะ เพราะมีแคลเซียมจากในคอทเทจชีสมาแล้ว เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟให้น้องหมาทานได้เลยครับ